ลือหงส์พิจารณาขายโมซาลาห์ซัมเมอร์นี้ สื่อแนะสูตรบิเอลซ่ารีดฟอร์มนูนเญซการันตีเล่น UCL 99.9% สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 29 เมษายนกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีครับ มาพูดคุยข่าวสารทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ เห็นหน้ากันแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้มาแบบคลิปไม่ได้แบบไลฟ์ เพราะว่าวันนี้ข่าวมีไม่เยอะมาก ก็เอาแบบสั้นๆดีกว่า เอาแบบว่าไม่ยาวมากดีกว่า ดังนั้นกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน กันเชื้อรา กันแบคทีเรีย กันปลวก กันน้ำ 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายให้เลือกมากมาย รับประกันคุณภาพ 15 ปี สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 063-208-1188 ครับ เริ่มต้นเอาข่าวที่มันเขาเรียกว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจข่าวแรกดีกว่า นั่นก็คือเมื่อวานนี้นะครับ ผลการแข่งขันเนี่ย ก็เป็นทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้ที่เก็บชัยชนะได้นั่นแหละ ก็มันก็แทบจะไม่ได้มีผลอะไรกับเราแล้ว เพราะว่าเราก็น่าจะหมดลุ้นแชมป์ไปแล้วแบบแทบจะ 100% นะฮะ แต่ว่าไอ้เรื่องลุ้น top four ผมบอกเพื่อนๆไปแล้วว่าเรามีโอกาสที่จะการันตี top four ได้ภายในคืนวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นแบบนั้นจริงๆครับ เพราะว่าอาร์เซนอลครับ นะเมื่อคืนนี้เขาจัดให้เขาอาร์เซนอลเขาชนะสเปอร์ 3-2 ทำให้ตอนนี้ครับแต้มมันการันตีแล้วครับว่าลิเวอร์พูล 99.9% อ่ะใช้คำนี้น่าจะได้ไปเล่นในศึก UCL ซีซั่นหน้า เพราะว่าคงไม่หลุด top four แล้วด้วยแต้มตอนนี้อ่ะดูตามนี้ครับ คือด้วยตารางคะแนนตอนนี้หลังจากสเปอร์สะดุดไปเนี่ย เท่ากับว่าสเปอร์จะเก็บแต้มได้มากที่สุดใน 5 นัดที่เหลือก็คือ 75 แต้ม นั่นแปลว่าสเปอร์ไม่มีทางแต้มมากกว่าลิเวอร์พูล เต็มที่เลยสเปอร์ชนะ 5 นัดรวดก็คือ 75 แต้ม แต่ว่าลิเวอร์พูลเราเนี่ย นะลูกได้เสียดีกว่าสเปอร์ถึง 25 ลูก คือผมติ่ง 0.01% 0.01% เอาไว้ตรงที่ถ้าเกิดว่าสเปอร์ชนะนัดละ 5 ลูก 4-5 ลูกยิงนัดละ 4-5 ลูกใน 5 นัดที่เหลือ ในขณะที่ลิเวอร์พูลแพ้เยอะๆหน่อยแพ้นัดละ 2-3 ลูก 2-3 ลูกเรื่อยๆ ผมว่ามันก็อาจจะทำให้โดนแซงได้ลูกได้เสียได้ แต่ลิเวอร์พูลต้องแพ้รวด 3 นัดเลยนะ ซึ่ง ลิเวอร์พูลเราจะทำไม่ได้เชียวหรอ แค่แต้มเดียวอ่ะ หรือสเปอร์ 5 นัดอ่ะจะชนะรวดจริงหรอ สเปอร์มีเจอลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์สเปอร์มีเจอแมนซิตี้ด้วย ก็ พอมองเห็นแบบนี้แล้วมัน 99.9% จริงครับ นัดหน้าเนี่ยสมมติเล่นในแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเสมอสเปอร์จบเลยลิเวอร์พูลก็ 76 แต้มสเปอร์ไม่มีทางแซงได้แล้ว ขณะเดียวกันมีคนถามเหมือนกันว่าแล้วแมนยูจะแซงที่ขึ้นมาจบ top four ได้บ้างไหม แมนยูก็ตามวิลล่าไม่ทันแล้วเหมือนกันครับ ดูสิครับแมนยูเนี่ยจะมีแต้มได้มากสุดคือ อีก 4 นัดใช่ไหมบวกอีก 12 ก็จะเป็น 66 แต้ม นั่นแปลว่า ต่อให้แมนยูเก็บ 4 นัดที่เหลือได้ ก็จะมีแค่ 66 แซงวิลล่าไม่ได้อยู่ดีดังนั้นแมนยูครับ ก็ ไม่จบที่ 6 ที่ 5 ก็ที่ 7 อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ เต็มที่ของแมนยูน่าจะได้ประมาณนี้ ก็ไม่สามารถแซงขึ้นมา top 4 ได้นะครับ ก็เป็นลิเวอร์พูลเราที่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกปีหน้า <coughs> นะทีนี้ เรื่องเกี่ยวกับที่โมซาลาห์กับเจอร์เกนคล็อปมีปากเสียงกันเมื่อวานนี้เราก็ไม่รู้ล่ะคล็อปบอกเคลียร์แล้วแต่ซาลาห์บอกอย่าให้พูดเดี๋ยวมันจะลุกลามไปมากมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่โตแต่ว่า หลายๆคนก็เชื่อว่าเดี๋ยวคงมีการคุยกันหลังบ้านหรืออะไรต่างๆนานาที่เดี๋ยวคงจะ เมื่อทั้งคู่อารมณ์เย็นลงโดยเฉพาะโมซาลาห์เราไม่รู้หรอกว่าทั้งคู่คุยอะไรกันได้เพียงแค่เดาอย่างที่บอกนะว่า คล็อปไปพูดต่อว่าอะไรไหมว่าเนี่ย เปลี่ยนตัวช้าแบบว่าทำตัวชักช้าไม่อยากลงหรือเปล่าหรืออาจจะไม่พอใจที่ไม่ยอมจับมือช็อตแรกไหมหรือยังไงหรือโมซาลาห์ไม่พอใจอยู่แล้วที่ก็โดน drop สำรองและยังมาเปลี่ยนตัวนาที70กว่าอีกอะไรแบบนี้มันก็เป็นไปได้ทั้งหมด เราไม่ได้ยินจากปากของทั้งคู่แบบ มันไม่ได้มีเสียงไมโครโฟนข้างสนามมาเปิดให้เราฟังนี่เราก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรกันแต่เอาเป็นว่า ผมขอไปบทสรุปตรงที่เจมี่คาราเกอร์ดีกว่าผมว่า ค่อนข้างที่จะเห็นภาพดิ คาราเกอร์เขาก็บอกนะครับว่า โมซาลาห์กับเจอร์เกนคล็อปท้ายที่สุดทั้งคู่คือ Legends ของเรา are both legends นะครับ แล้วก็เราอย่าเลือกข้างเลยนะเหมือนคาราเกอร์เขาก็ไม่สบายใจเนาะเพราะแฟนบอลตอนนี้ก็มีเลือก กูอยู่ทีมเจอร์เกนคล็อปกูอยู่ทีมโมซาลาห์เลือกข้าง คาร่าบอกว่าอย่าเลือกข้างเลยซาร่าก็คงจะหงุดหงิดที่ตัวเองโดน drop สำรองนั่นแหละ นะแล้วก็อาจจะไม่ได้อยากที่จะ จับมือหรือโอบกอดบอสเท่าไหร่ในช่วงเวลานั้นส่วนคล็อปก็อาจจะ ก็ ไม่ชอบในสิ่งนั้นเหมือนกันอะไรก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายแล้วอ่ะภาพรวมก็คือ แม้โมซาร่าอาจจะมีพูดตรง mixed zone ที่ในเรื่องที่ไม่ควรพูดอ่ะอันนั้นก็มีเขาก็โดนตำหนิไปก็ว่ากันไปแต่ว่าสุดท้ายเขาบอกว่า let them sort let them sort it ก็คือปล่อยให้พวกเขาแก้ไขกัน เดี๋ยวพวกเขาไปคุยกันเองหลังบ้านเชื่อว่าคาราเกอร์เชื่อว่าเดี๋ยวคล็อปกับซาร่าเดี๋ยวคุยกันเองอยู่แล้ว แล้วก็มา enjoy กันในช่วง 2-3 สัปดาห์สุดท้ายของซีซั่นนี้กันเถอะ มา enjoy กันนะครับแล้วก็ ทั้งคู่อ่ะที่ผ่านมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันจนนำพาสโมสรมาประสบความสำเร็จขนาดนี้นะดังนั้นเชื่อว่าเดี๋ยวทั้งคู่เคลียร์กันได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรและหลายคนก็เห็นด้วยกับเจมี่คาราเกอร์ว่า มันสุดท้ายมันคืออารมณ์ในเกมอะครับเพื่อนๆมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นใน moment ที่คนแม่งโมโหอะคนเราเวลาโมโหหรือคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ใน moment นั้นๆมันก็อาจจะทำอะไรที่ ไม่ควรหรือภาพที่ไม่ดีออกมาแต่สังเกตไหมคนเราพออารมณ์เย็นลงแล้วคุยกัน มันก็สามารถขอโทษขอโพยหรือเข้าใจกันได้หรือก็ใช่ไหมฮะคนเรามันคนละร่างกันอยู่แล้วตอนโมโหกับตอนที่อารมณ์เย็นมันคนละร่างกันอยู่แล้วดังนั้นเรื่องนี้เรื่องดราม่าพวกนี้ ผมจะพูดวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วกันถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีอัปเดตอะไรสำคัญผมจะไม่พูดแล้วนะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่า มองข้ามมันไปบ้างเรื่องพวกนี้นะ อยู่เสพแต่ดราม่าก็ปวดกระบาลเปล่าๆนะครับ มาดูกันที่เรื่องนี้ดีกว่าครับ เรื่องอนาคตของโมซาลาห์แน่นอนแต่สิ่งที่สื่อมันจะเล่นกันมันก็เป็นไปได้ที่ว่าเขาจะเล่นเรื่องอนาคตซาลาห์ว่าไม่แน่ไม่นอนในซัมเมอร์นี้ มาดูครับมีหลายแหล่งข่าวที่น่าสนใจเอาแหล่งข่าวแรกเลยครับพีทโอรุกนะครับของฟุตบอลอินไซเดอร์อันนี้อาจจะไม่ใช่ tier สูงครับ ผมให้ประมาณสักกลางๆค่อนไปข้างล่าง ซึ่งก็ต้องกรองหนักๆเลยเหมือนกัน แต่เขาก็บอกนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อม โอบกอดข้อเสนอจากทาง ซาอุดิอาระเบีย ถ้าเกิดมีการยื่นมาในซัมเมอร์นี้นะครับ พร้อมรับฟังเลย โดยลิเวอร์พูลอาจจะพร้อมรับฟังขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ 100 ล้านปอนด์ไปจนถึง 150 ล้านปอนด์นะครับ พีทโอลูกบอกนะครับว่าในซัมเมอร์นี้เนี่ยทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยเล็งที่จะเสริมแข้งระดับโลกอีก 2-3 คน เป้าหมายสูงสุดของพวกเขาในซัมเมอร์นี้ของทีมในซาอุเนี่ยคือโมซาลาห์ซึ่งอาจจะไม่ได้ว่า สูงถึง 200 ล้านปอนด์หรอก ค่าตัวคงไม่สูงถึงขนาดนั้นแบบ แต่ก็จะเป็นเงินก้อนที่ก้อนโตก้อนหนึ่งอ่ะที่เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีเข้ามายื่นให้กับลิเวอร์พูลแน่ๆ ด้วยสถานการณ์ที่ตอนนี้นักเตะนะครับก็คือโมซาลาห์เหลือสัญญาแค่ปีเดียว นะครับ พวกเขาน่าจะพร้อมรับฟังข้อเสนอถ้ามียื่นมาสักอย่างต่ำ100 ล้านปอนด์ขึ้นไปเนี่ย ถ้ายื่นมาจริง เชื่อว่าทีมงานลิเวอร์พูลอาจจะพร้อมรับเงินตรงนั้นเพื่อนำเงินไปจับจ่ายใช้สอยต่อ นะครับนี่คือสายข่าวแรกที่ผมต้องย้ำนะครับว่าพีทโอรูคของฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ย gossip ซะเยอะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มันก็มีสื่อเจ้าอื่นที่ อาจจะไม่ได้ออกตัวแรงเท่าพีทโอรูคแต่มันก็ไม่ได้ปฏิเสธอะ เอาคนแรกครับ มากันที่ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ คือพูดไว้ตั้งแต่คลิป YouTube เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องประเด็นหลักสำคัญอะไรก็เลยไม่ได้พูดถึงแต่ว่า พอมันมีเรื่องนี้ก็เอาที่โรมาโน่พูดเมื่อวานมาเสริมดีกว่า <coughs> โรมาโน่บอกว่า เมื่อปีก่อนเนี่ย มันคือโรมาโน่เขาบอกแล้วมันไม่ใช่ว่าโมซาลาห์ปฏิเสธไม่ไปซาอุนะ แต่มันเป็นลิเวอร์พูลที่ปฏิเสธข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบีย คือซาอุดิอาระเบียทีมในซาอุยื่นมาจริง เอาอิติฮัดเนี่ยยื่นมาแล้ว100 ล้าน ยื่นมาแล้ว150 ล้าน แต่ลิเวอร์พูลปฏิเสธ ซึ่งสุดท้ายพอลิเวอร์พูลปฏิเสธลิเวอร์พูลมองว่าหาตัวแทนซาลาห์ไม่ทันซาลาห์ก็เป็นมืออาชีพครับ ต้องบอกว่าซาลาห์เป็นมืออาชีพก็อยู่ต่อ แล้วก็อยากเล่นฟุตบอลระดับสูงต่ออยู่แล้วด้วยก็เลยอยู่กับลิเวอร์พูลต่อนะครับ แต่คราวนี้นะครับโรมาโน่บอกว่าผอ.กีฬาเข้ามาใหม่ บวกกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดก็กลับมาผอ.กีฬาก็มีริชาร์ดฮิวส์เนี่ย บวกกับโค้ชใหม่ด้วยนะเราเปลี่ยนโค้ชใหม่ด้วยที่ไม่ใช่เจอร์เกนคล็อปแล้ว ถ้าข้อเสนอจากซาอุมา โรมาโน่แกก็ไม่การันตีครับโรมาโน่แกบอกว่าต้องมารอดูกันอีกทีว่าลิเวอร์พูลจะเอายังไง คือไม่ได้ออกตัวไปข้างใดข้างหนึ่งแต่เหมือนโรมาโน่ก็การันตีไม่ได้ว่าซาลาห์จะแบบ อยู่ต่อไหมหรือลิเวอร์พูลจะไม่รับข้อเสนอจากซาอุไหมถ้าซาอุยื่นเข้ามา นอกจากนี้ยังมีบทความจากเจมส์เพียร์สก่อนอันนี้ด้วยที่ผม เปิดให้เพื่อนๆดูแล้วอ่ะนะ แป๊บนึงนะย้อนกลับไปที่เจมส์เพียร์สสิ อ่ะเนี่ยบทความของเจมส์เพียร์สเนี่ย นะครับ ก็พูดถึงโมซาลาห์ไว้มีอยู่ท่อนหนึ่งเหมือนกัน ที่ผมอ่านมาแล้วก็สรุปให้ฟังก็คือเขาบอกว่าถ้ามีข้อเสนอมาคล้ายๆกับปีก่อนรอบนี้ลิเวอร์พูลอาจจะเอาเพราะโมเดลสโมสรลิเวอร์พูลมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าสามารถขายนักเตะได้ในราคาแพงๆแล้วสามารถนำเงินไปซื้อตัวแทนได้นำเงินไปสร้างทีมต่อได้มันต่างจากปีที่แล้วที่ยื่นมาในช่วงเวลาท้ายตลาดเราหาตัวแทนไม่ทันไง ลิเวอร์พูลเลยเลือกที่จะเก็บซาลาห์ไว้แต่ปีเนี้ย เขาบอกว่าไม่แน่ คือสิ่งที่เจมส์เพียร์สเขียนเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดเหมือนว่ามั่นใจขนาดนั้นนะแต่เขาก็เขียนว่าอาจจะเป็นไปได้ถ้าข้อเสนอมาอาจจะรับก็ได้ แต่ทั้งท้ายที่สุดครับเจมส์เพียร์สพยายามเขียนแล้วก็ย้ำคำนี้ครับว่า much will depend on Salah himself คือทุกอย่างคงจะขึ้นอยู่กับตัวซาลาห์ ด้วยถ้าซาลาห์ไม่ต่อสัญญาถ้าซาลาห์อยากย้ายซาลาห์ไม่ได้แบบทำท่าว่าไม่อยากไปซาอุแต่ซาลาห์แบบพร้อมน้อมรับไปซาอุแล้วข้อเสนอมาจริงมันก็ทุกอย่างมันก็ลงล็อกแล้วก็ขายกันได้ ซายะหรืออีกแง่นึงไม่แน่สมมติถ้าซาลาห์เขาไม่ไปซาลาห์เขาอาจจะคิดที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อโดยไม่ต่อสัญญาก็ได้สมมุตินะก็คืออยู่ต่อไปอีก1ปี จนหมดสัญญาปี 2025 แล้วพอหมดสัญญาปี 2025 รอย้ายฟรีแบบ free agent แล้วก็ได้รับเงินกินเปล่ามันก็เป็นอีกทางเรื่องนึงที่เจมส์เพียร์สมองว่าก็เป็นไปได้ ส่วนถ้าเอาความเห็นจากอดีตนักเตะของเรา อย่างเจมี่เรดแนปนะครับหนึ่งในตำนานในอดีตนักเตะของเราเนี่ยเชื่อว่า อนาคตของโมซาลาห์หรือว่าเส้นทางค้าแข้งของโมซาลาห์กับลิเวอร์พูลกำลัง coming to an end นะครับกำลังจะเข้าสู่แบบสุดสิ้นทางและสู่อวสานแล้วนะครับ โดยเจมี่เรดแนปบอกนะครับว่าผมรู้สึกประหลาดมาก ผมรู้สึกประหลาดมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมเวสต์แฮมที่ มีคล็อปกับซาร่ามีปากเสียงกันมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคล็อปไม่เคยมีปัญหากับนักเตะตัวเองแบบนั้นส่วนซาร่าเองก็อาจจะเครียดที่ไม่ได้ออกสตาร์ทตัวจริงแล้วก็มีการถกเถียงกัน อะไรกันก็ไม่รู้ล่ะตามที่เห็นในภาพแต่ภาพเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากเห็นเลยนะเจมี่เรดแนปบอกไม่อยากเห็น ลิเวอร์พูลทิ้งแต้มไปอีกแล้ว พูดถึงโมซาร่าเจมี่เรดแนปบอกว่าเขารับใช้สโมสรมาอย่าง ยาวนานแล้วก็รับใช้สโมสรมาอย่างดีปัญหาก็มีน้อยมากๆแทบจะไม่มีเลยแต่ผมเชื่อว่าซัมเมอร์นี้ เวลาของเขากับทีมกำลังจะ จบลงอย่างที่บอกไง ก็คือ his time is coming to an end นะครับ และผมก็คิดว่าสัญญาของเขาเนี่ยเหลือแค่ปีเดียวกำลังจะหมดแล้วเนี่ยผมไม่แปลกใจเลยถ้าสุดท้ายโมซาลาห์จะย้ายออกจากทีมไป นี่คือความเห็นจากเจมี่เรดแนปนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ เรื่องราวของโมซาลาห์ก็ว่ากันไปแต่ เพื่อนๆลองแสดงความเห็นเรื่องราวของโมซาลาห์มาว่า <coughs> ขายหรือไม่ขายถ้ามีข้อเสนอมาจริงลองแสดงความเห็นกันเข้ามานะครับส่วนเรื่องราวของอนาคตของฟานไดค์ผมมีมาอัปเดตกันฝากด้วยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Popcorn Major นะครับใครต้องการป๊อปคอร์นอร่อยๆนะครับที่อร่อยเหมือนหน้าโรงครับเพราะว่าเป็นแบรนด์เดียวกันจากเมเจอร์นั่นแหละแต่มาในรูปแบบซองซองละ28 บาทเท่านั้นมี3รสชาติหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศนะครับทั้ง 7-Eleven ทุกสาขานะครับแล้วก็พวกร้านท็อปร้านโกเม่ร้านโลตัสนะครับมีขายก็ไปจับจ่ายกันได้นะครับนี่สำหรับ Popcorn Major นี่ด้านหลังของผมตั้งเอาไว้นะครับ ซองแล้วก็นี่ดูตัวโลโก้ให้ดีนะครับ เขามีโลโก้ด้วยนะน่าจะเป็นน้องป๊อปคอร์นนะนี่ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับอ่ะ มาต่อกันครับ โอ้ย มีเสลดนิดๆนะขออภัยอ่ะเรื่องราวของเฟอร์กิลฟานไดมันก็มีรายงานจากสื่อแต่ว่ายังไม่ใช่สื่อ tier ระดับ top ครับแต่เป็นเดอะมิลเลอร์ก็กลางๆค่อนล่างเหมือนกันอ่ะเป็น gossip แล้วกัน แต่ก็น่าสนใจสิ่งที่เขาเขียนเนี่ยมันก็มีมุมน่าสนใจคือตรงที่เขาบอกว่าฟานไดครับตกเป็นเป้าหมายของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ เขาบอกว่ามีดอร์ทมุนด์ที่ให้ความสนใจโมซาลาห์ หนึ่งทีมแล้วที่แน่ๆเลยนะเพราะว่าดอร์ทมุนด์เนี่ย ยังไม่ชัวร์ว่าอนาคตของแมตต์ฮุมเมลเนี่ยกองหลังตัวเก๋าเนี่ยวัย 35 ปีจะต่อสัญญาออกไปไหมเพราะว่าสัญญาจะหมดลงถ้าต่อสัญญากันไม่ได้พวกเขาก็อยากได้กองหลังตัวเก๋าซึ่งเขาก็จับตาดูสถานการณ์ของฟานไดอยู่ที่สัญญาเหลือปีเดียว นอกจากนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์นอกจากดอร์ทมุนด์แล้วนะครับเขาบอกว่ายังมีทีมจากสเปนทีมจากอิตาลีทีมจากฮอลแลนด์ทีมจากตุรกีจับตาสถานการณ์สัญญาของฟานไดอยู่ว่าจะสามารถขยายสัญญากับลิเวอร์พูลออกไปหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ในเนื้อข่าวเขียนแล้วเราผมว่าถ้าใครอยากให้ฟานไดอยู่ต่อนะสำหรับคนที่แบบอยากให้ฟานไดอยู่ต่อน่าจะ happy เพราะว่าเดอะมิลเลอร์เขียนในนั้นด้วยครับว่ากุนซือใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตครับ อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยไม่อยากปล่อยฟานไดไปไหนในปีหน้ายังอยากใช้งานฟานไดกัปตันทีมต่อไปนะครับ นี่คือเขาบอกว่าเป็นงาน priority แรกของสล็อตเลยสมมุติว่าพอสล็อตจบซีซั่นนะปุ๊บเซ็นสัญญากับเราปั๊บงานแรกเลยเขาอาจจะบอกกับทีมงานเลยว่า ต่อสัญญาฟานไดให้ได้นะหรืออยากให้ฟานไดไปไหนนะเนี่ยนี่คือสิ่งที่สล็อตต้องการที่จะร่วมงานกับฟานไดครับก็ไม่แปลกครับคนบ้านเดียวกันแล้วคุณมาทีมใหม่อ่ะคุณ สล็อตมาทีมใหม่อ่ะก็ต้องการคนที่เป็น รู้จักทีมนี้เป็นอย่างดีในการให้คำแนะนำหรือสามารถคุยกันได้เป็นกัปตันอ่ะกัปตันกับผู้จัดการทีมต้องสื่อสารอยู่แล้วผมว่า ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะถ้าสล็อตจะแบบพยายามลัง แกนหลักคนสำคัญอย่างฟานไดเอาไว้ นอกจากนี้เดอะมิลเลอร์ยังเขียนด้วยนะครับว่าอาโนก็น่าจะถูกสล็อตล้างเอาไว้เช่นกัน สล็อตน่าจะล้างอาโนเพราะว่านอกจากในแง่ของฝีเท้าที่เป็นนักสร้างสรรค์เกมแล้วเนี่ยเป็นตัวออกบอลชั้นยอดแล้ว อาโนยังมีความสำคัญต่อแฟนบอลอ่ะคือถ้า อยู่ดีๆมาแบบไม่ใช้หรือไม่ต่อสัญญาไปขายทงขายทิ้งเนี่ยอันนี้จะมีปัญหากับแฟนบอลได้คือแบบ คือเขาอยู่เป็นอะแล้วเราก็รู้นะครับสล็อตก็รู้นะฮะแต่สำหรับเคสของโมซาลาห์เนี่ยเดอะมิลเลอร์เขียนว่ายังไม่รู้ยังไม่ชัวร์ว่าสล็อตจะเอายังไงกับโมซาลาห์อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ รอติดตามอนาคตกันต่อนะครับ ผมมีสีสันตรงนี้มาฝากกันให้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็ จะว่าเป็นสีสันไหม ก็ลองฟังดูกันก่อนแล้วกัน มีคนที่ชื่อว่าอันเดรสดาซิเวเลสตานเซนอินอะไรเนี่ยนะฮะ ก็เป็นนักข่าวสายบอลในอเมริกาใต้เนาะ แล้วเขาก็เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วย ไม่ใช่นักข่าวดิ นักข่าวเขาบอกพ่อเขาเป็นนักข่าว แต่เขาก็แบบเหมือนกับเขียนพวกนี้แหละ แล้วเขาก็อ่านภาษาสเปนออกเนาะเขาก็เลยไปแปลบทความของนักข่าวสายบอลอุรุกวัยที่ชื่อว่า บาฮิอันคุชมันนะครับอันนี้สายบอล อุรุกวัยเลยนะ ซึ่งเขาไปแปลจากภาษาสเปนมาเป็นภาษาอังกฤษให้แล้วว่า หรือลิเวอร์พูลจะลองแบบนี้ไหมแบบ เพราะว่าฟอร์มของดาร์วินนูนเยสกับทีมชาติอุรุกวัยอ่ะ แทบจะไม่เคยตกเลยแล้วฟอร์มดีด้วย เกมอัดอาร์เจนตินาเกมอัดบราซิลอ่ะคือแบบด้วยแท็กติกของมาเซโล บิเอลซา มันรีดฟอร์มรีดศักยภาพของทีมรวมไปถึงรีดศักยภาพของนูนเยสออกมาได้เต็มที่มากกว่าที่ลิเวอร์พูลเขาบอกแบบนี้ ในเนื้อหาเนี่ยพอแปลเป็นภาษาอังกฤษออกมาแล้วถ้าผมจะพยายามสรุปเลยนะครับเขาบอกว่า เคล็ดลับสำคัญคือปีกสองข้างฮะ เคล็ดลับสำคัญคือปีกสองข้างเขาใช้เป็น ผู้เล่นที่ถนัดเท้าข้างนั้นๆ เช่นปีกซ้ายถนัดซ้ายถนัดเท้าซ้าย ปีกขวาถนัดเท้าขวาเพื่อเน้นอยู่ริมเส้นไม่ต้องหุบเข้าใน ไม่ต้องเป็น inside forward ไม่ต้องเป็น inside winger นึกภาพออกใช่ไหมก็เป็นโบราณหน่อยอะไปตรงๆเลย ปีกซ้ายจะได้เปิดเข้ามา ปีกซ้ายถนัดเท้าซ้ายเปิดเข้ามาได้เลย ปีกขวาถนัดเท้าขวาก็เปิดมาได้เลย เพื่อเปิดป้อนได้เร็ว หรือเล่นเกมโต้ได้เร็ว เวลา pressing แล้วตัดเกมกลางสนามตัดเกมแดนบนได้แล้วโต้ ปีกพวกถนัด ซ้ายแล้วยืนซ้ายถนัดขวายืนขวา มันไปตรงๆ แล้วได้เร็วกว่า พวกปีกที่ ยืนแบบว่าต้องรอหุบเข้าในอย่างเช่น จริงๆแต่พูดจริงๆนะฟุตบอลสมัยใหม่ส่วนใหญ่เขาเล่น winger inside winger หรือว่า inside forward ทั้งนั้นแหละคือเช่นปีกซ้ายแต่มันถนัดขวาตัดเข้าในปีกขวาถนัดเท้าซ้ายตัดเข้าในส่วนใหญ่เล่นแบบนี้กันแทบทุกทีมบนโลกแหละแต่แค่ว่าอันนี้คือไอเดียของทาง ทีมชาติอุรุกวัยโดยกุนซือมาเซโล บิเอลซาพอใช้แบบนี้ปุ๊บ มันทำให้ มันเติมเต็มความน่ากลัวในทีมอุรุกวัยได้ด้วยการแบบพอตัดเกมแล้วโต้เนี่ยมันไปถึงหน้ากรอบเขตโทษเร็วนูนเยสก็ไปเร็วนูนเยสชอบเล่นพื้นที่ด้านหลังอยู่แล้วก็แบบมีตัวเปิดป้อนที่ดีนูนเยสก็จบสกอร์ได้หรือแอสซิสต์ให้เพื่อนคืนก็ทำได้ คือเนี่ยเขาก็บอกแบบนี้ แล้วก็เวลาเล่นเกมรับปีกก็จะรับหน้าที่ไม่เยอะไม่ต้อง ถ้าหุบเข้าในบางทีก่อนจะลงมาเล่นเกมรับมันก็ไม่ได้ channel นั้นไงแต่ว่าถ้ายืนชิดริมเส้นแล้วปีกถนัดด้านนั้นๆมันก็สามารถลงมาช่วยฟูลแบ็กได้แบบ ไม่ตะขัดตะขวงอ่ะเพราะคุณถนัดเท้าข้างด้านนั้นๆอยู่แล้วอารมณ์แบบนั้นนี่ คือจุดสำคัญเลยคือเขาจะพยายามชี้ไปที่เท้าข้างถนัดของมิดฟิลด์ด้านนั้นๆและเล่นในแบบที่ไม่หุบเข้าใน ในขณะเดียวกันคุณอันเดสเนี่ยสรุปไว้อีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณอันเดสบอกว่าเขาพยายามดูแท็กติกของอาร์เนอร์สล็อตนะครับว่าเน้นเป็นกุนซือที่พยายามเน้นครองบอลบุกและก็พยายามเปิดป้อนบอลให้กับกองหน้า ซึ่งน่าจะเหมาะกับดาวินนะแต่ ปีกจะใช้แบบไหนเขาไม่รู้ เขาก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายอาร์เนอร์สล็อตจะใช้ปีกแบบที่อุรุกวัยใช้ไหมคือปีกถนัดเท้าซ้ายยืนซ้ายปีกถนัดเท้าขวายืนขวา อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาไม่รู้แต่ถ้าถามผมนะ ผมว่าท้ายที่สุดยุคบอลสมัยเนี้ยผมเข้าใจไอเดียอันนี้นะ ที่ บิเอลซ่าใช้แล้วมัน work แต่ว่า ฟุตบอลสมัยใหม่ถ้าคุณต้องการที่จะเล่นแบบว่าครอบครองเกมอ่ะคุณไปดูได้คุณดูอาร์เซนอลคุณดูแมนซิตี้ คุณดูบาร์เซโลนาคุณดูเรอัลมาดริดคุณดู ทีมไหนก็ได้ถ้ามีปีกนะคุณดูบาเยิร์นคุณดูทุกทีมได้เลย ส่วนใหญ่ๆเลยเขาก็ถ้ามีปีกเขาก็จะเล่น ปีกซ้ายก็คือต้องถนัดเท้าขวาแล้วหุบเข้ามาในมา inside forward ได้ปีกขวาถนัดเท้าซ้ายแล้วก็หุบเข้าใน ยุคสมัยใหม่มันเป็นแบบนั้นแล้วแล้วเขาก็ใช้เป็นวิงแบ็กหรือแบ็กบางระบบก็หลัง3เนาะก็เลยเป็นวิงแบ็กบางระบบหลัง4ก็เลยเป็นฟูลแบ็กเอาพวกนั้นเป็นแนวเปิดบอลเปิดบอล มันก็จะดีคนละแบบแหละมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอก แต่บอลสมัยใหม่มันเป็นแบบนั้นแล้ว และผมเชื่อว่าเท่าที่ผมดูแท็กติกของอาร์เนอร์สล็อตมา ก็ค่อนข้างหุบข้างในครับก็ค่อนข้างเอาปีกหุบในแล้วเอาแบ็กเติมอยู่ดังนั้น <laughs> ท้ายที่สุด ผมว่าเอางี้นะ สิ่งที่ดาร์วินนูนเยสเป็นกับลิเวอร์พูลตอนเนี้ย ผมว่าเขาไม่ได้เล่นแย่เอางี้นะคำว่าเล่นคือแบบ ผมว่านูนเยสมันทำภาพรวมได้ดีทั้งความขยันการมีส่วนร่วมการเล่นเชื่อมกับเพื่อนหรืออะไรมันมีส่วนร่วมอ่ะมันแล้วมันสร้างโอกาสได้มันหาโอกาสได้มันวิ่งสอดตำแหน่งก็ทำได้ เล่นแท็กติกแบบปัจจุบันที่มีปีกหุบเข้าในมันก็ทำได้ แต่ปัญหาอย่างเดียวของนูนเยสคือ สุดท้ายจบแบบหลุดเดี่ยวมันมักจะยิงไม่เข้า มักจะไม่นิ่งสุดท้ายเป็นที่การจบสกอร์ของมันเองมากกว่า ถ้า สมมติถ้าแท็กติกคล็อปมันไม่ work จริงๆอ่ะ นูนเยสมันจะต้องไม่มีโอกาสจบสิ แต่นี่โอกาสจบแล้วก็พลาดโอกาสเป็นไม่รู้30 20 20 30 ครั้งแล้วนั่นแปลว่าเอาแค่พลาดโอกาสทองเป็น 10 20 ครั้งเนี่ยมันแปลว่าเราสร้างโอกาสให้เขาได้กับระบบนี้ระบบที่คล็อปใช้อยู่เขาก็ยังเล่นได้ดีแต่แค่เขาจบไม่ได้แบบ แต่ตอนอยู่อุรุกวัยทำไมมันจบได้ผมก็ไม่เข้าใจมันเป็นที่ตัวมันเอง สุดท้ายเป็นที่ตัวมันเองไม่ได้เกี่ยวกับว่าสำหรับผมนะต่อให้ไปเล่นปีกอ่ะต่อให้เราเล่นปีกแบบอุรุกวัยเลยถ้านูนเยสยังจบสกอร์แบบนี้ มันก็จบไม่ได้อยู่ดีอยู่ที่ความมั่นใจแล้วก็ต้องพัฒนาในเรื่องความนิ่งในจังหวะสุดท้ายในกรอบเขตโทษอันนี้คือความเห็นของผมนะครับ ท้ายที่สุดฝากไว้อันนี้คือ U21 เมื่อวานนี้แม้ว่าลิเวอร์พูลจะแพ้ U21 ของทางอาร์เซนอลนะแต่ว่าจุดที่อยากนำมาฝากก็คือเซฟานไบเซติดได้ลงเล่นในเกม U21 เป็นเกมที่ 3 แล้วก็จำนวนนาทีเพิ่มขึ้น เมื่อ 2 นัดก่อนนู้นลงเล่นไป 30 นาทีกับอีกนัดหนึ่งเล่น 45 นาทีแล้วก็มานัดนี้เล่น 60 นาทีเรียกได้ว่าไต่เวลาขึ้นไปเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆเพิ่มความฟิตไปเรื่อยๆ นะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งก่อนจบซีซั่นผมเชื่อว่าเขาน่าจะได้ลงมาเคาะสนิมเล่นกับทีมชุดใหญ่สักนัดแน่ นะครับก็เอาใจช่วยเซฟานไบเซติดนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันง่ายๆนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและส่วนต่างๆกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็สามารถส่ง donate ส่ง Super Sticker ส่ง Super Chat มาได้หรือสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้วันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับขอบคุณครับ